ผู้จัดซุปตาร์เผยแชทคุยแฟนเด็กรักมั่นคงแม้อยู่คนละประเทศ อีกหนึ่งคู่รักที่อายุห่างแต่ไร้อุปสรรคระหว่างไก่ วรายุทธมิลินทจินดา และแฟนเด็กนายแบบดีกรีชาวเกาหลีคิมยูมินตอนนี้ ทั้งคู่จำเป็นต้องอยู่ห่างกันแต่ก็ใกล้ถึงเวลาบินลัดฟ้าไปหาแฟนแล้วค่ะ ซึ่งเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรม เค ไอ วี อาร์ เอ วาย ยู ที เอช เผยภาพคู่แฟนพร้อมภาพแชทที่คุยกันบอกคิดถึงกันที่อ่านแล้วรู้เลยว่ารักกันมากขนาดไหนพร้อมแคปชั่นระบุว่าเกาหลีก็แค่ปากซอยที่ยูมินเคยบอกไว้นั้นรอเจอกันที่ปากซอยนะครับพี่ไก่กำลังจะไปปากซอยเร็วๆนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับแห่แซวยินดีกับรักของเขาจำนวนมาก